เบลล่าเห็นแพะไหมลูก ตรงนี้มีแพะด้วยค่ะทุกคนเขาเลี้ยงสองสี่หกตัว เอเอลเอลเอล honey. Yeah, that's แพะลูก แพะ นี่ตรงที่เขาให้เก็บ นี่เก็บเลย มามาเข้าอันตรงนี้แม่บอนนี่อ้าว ตรงนี้ไม่ให้เข้าให้เข้าเข้าตรงนั้นห้อมนั่นแหละเลย
พี่หอห้องพี่
แม่นบ่ล่ะแม่ ก็แม่นต้นนี้เขามัดไว้นี่เด้ เนี่ยเขาให้เก็บนี่ ไอ้ลูกดกขนาดทุกคนมาเบิ่งอันนี้ค่ะ เก็บเลยเบล หรือว่าเขาให้เก็บตัวสุดพุ่นอีกบ่แม่ไปพุ่นบ่คนคือแซวๆอยู่เถอะทางทางพุ่นเลย
เขาเก็บไปต้นนี้มันสีสมได้บ่
คนอยู่ข้างล่างพุ่นไหมวะ ลูกค่ะทุกคน
ว้ายหลายเลย
ลูกงามค่ะ ดกมาก
เลี้ยงหลาน
เซรีจ้ะทุกคน หวานได้ละแม่
หวานเอาแล้วลูกเดี๋ยวเอาเต็มแล้วเขาก็เกี่ยวมาลูกมันไก่พี่พี่มาบังพี่ลูก
หรือว่าสายนี่เพิ่นตั้งขาดบ่เนี่ย อันนี้มันสายขาดได้ละแม่
อุ้ย
แม่ต้องเดินไปอีก
ไม่ได้ทายดอก
ไปยางไปอีก เพราะว่าสายอันนี้เขาเจ้าขาดนี่เบิ่งไหม
อืม
ไป แต่ก็แซ่บไปหวานหวาน
เอาคนนี้เด้อเอาคนนี้ ไปกันยังไง
นี่จ้ะทุกคนลูกเชอรี่เยอะค่ะ ตอนนี้มาที่สวนเชอรี่จ้า มาเก็บกันค่ะทุกคน เก็บให้อ่ะ ลูกสาวใส่ กระถัง ไปแล้ว อันนี้เอา เอาวางลงลูกเอาวางลง วางลงค่ะคนสวย เอา มาเองเลย โอเคค่ะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้มาเอนจอยนั่งกินเหรอลูก น่าอร่อยไหม คนหนึ่งกินคนหนึ่งเก็บค่ะทุกคน ป่าป่าไม่พาเดินหน้าค่ะ เดี๋ยวเอาอีกก่อน สบายดีทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน นี่เด้อหมากเชอรี่ที่ไปเก็บมาจ้า ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ได้มาสามถุง ใส่ตู้เย็นไว้แล้วสองถุง ล้างมา ถุงหนึ่งก็ได้ เยอะอยู่จ้า พอดีเต็มกะละมัง หนึ่งค่ะทุกคน เชอรี่ใหม่ๆสดๆหวานๆจ้า เพิ่งเก็บมาใหม่ๆจากสวนค่ะทุกคน อร่อยหวานกรอบ